หากใครกำลังหาร้านเติมเกม Alchemy Star ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ Richman Shop เป็นร้านให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ แถมยังมีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะใช้บริการร้านนี้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่แอดไลน์ at richman shop ตอนพิมพ์ค้นหาเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์อักษรแอดไปด้วยนะครับ จะได้เจอร้านนะ อย่างที่บอกร้านเขาปลอดภัยจริงนะครับ ทั้งใน Facebook ทั้งใน ไลน์ เนี่ย ทางร้านเนี่ยมีผู้ติดตามเป็นแสนๆคนอยู่แล้วนะครับ ใครไม่สะดวกพิมพ์ก็สามารถเอามือถือมาสแกน คิว อาร์ Code ได้ตรงนี้เลยนะครับ และไม่ใช่แค่เกม Alchemy Star เท่านั้น ร้านนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบเลย ใครอยากทราบข้อมูลข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆ ใหม่ๆ เด็ดๆ ก็ติดตามร้านเขาได้ทาง Facebook Richman Shop หรือ ไอ จี Richman Shop ตามภาพเลยนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pierrot ยี่สิบสาม Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเกม Alchemy Star นะครับผม เราสามารถเล่นบนคอมได้โดยตรงแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับวิธีการที่เราเนี่ยจะมาเล่นบน พี ซี ได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ ว่ามันต้องทำยังไงบ้างนะครับ บอกเลยนะครับผมสำหรับคนที่แบบหงุดหงิดกับการเล่นบน อี มู ในคอมนะครับสำหรับเกม Alchemy Star นะครับ เล่นใน BlueStacks อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็แบบนะค้างๆนะมีแบบกระตุกบ้างอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับผมตอนนี้เล่นในคอมได้เนี่ยโหบอกเลยว่าลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดเลยนะครับ ซึ่งอย่างแรกเนี่ยวิธีโหลดเกม Alchemy Star มาเล่นบนคอมได้แบบถูกต้องเนี่ยครับผม อย่างแรกเลยคือเราต้องมีโปรแกรมนี้ก่อนนะครับผม ก็คือโปรแกรมนี้ครับ dmm นะครับผม โปรแกรมนี้นะ อ่า โปรแกรมนี้มันก็เป็นแบบว่าอารมณ์แบบว่าเราสามารถเล่นเกมมือถือได้บน พี ซี ได้โดยตรงอะไรเงี้ยนะครับผมประมาณนั้นนะ แต่ว่ามันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะเกม Alchemy Star เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ เราสามารถเป็นภาษาไทยได้อะไรประมาณนั้นนะครับ อ่า แต่ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่เราจะโหลดโปรแกรมนี้มาโหลดไว้ก่อนเลยก็ได้ครับผม โหลดได้ตามลิงก์ที่ผมใส่ไว้ในล่างคลิปได้เลยนะครับผม ตรงช่อง description นะครับผมข้างล่างนะช่วยเช็คด้วยนะครับว่ามีลิงก์อะไรบ้างนะครับผมก็เข้าไปโหลดในนั้นได้เลยนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นก็คือเราเนี่ยต้องมี Account นะครับผมหรือบัญชีของโปรแกรม dmm นี้ก่อนนะครับผมหรือเว็บ dmm นะครับ เข้าไปที่อันนี้เลยนะครับผมมีภาพโป๊ว่าผมดูก่อนนะ ไม่มีนะโอเครอด <laughs> โอเค ก็ขั้นแรกนะเข้ามาเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็เข้ามาเว็บนี้ปุ๊บนะครับผมดูที่ตรง login นะครับผมหรือ registration นี้ก็ได้นะครับ เรากดเข้าไปปุ๊บนะครับผมคนที่ยังไม่มีนะครับกดเข้าไปปุ๊บนะครับ เขาก็จะให้เราเนี่ยนะครับนี่ครับขั้นแรกก็คือเราใส่อีเมล ใส่ password ของเราไปนะครับ พอใส่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะส่งอีเมลมาให้เรานะครับ ขั้นที่สองก็คือเราต้องไปยืนยันอีเมลของเราให้ได้นะครับ พอยืนยันเสร็จแล้วเนี่ยก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการสมัครไม่น่างงกันเนาะแค่ใส่อีเมล แล้วก็ไป รับโค้ดจากอีเมลมากรอกยืนยันอีเมลในเว็บนี้ เราก็สามารถมี Account นะครับหรือบัญชีของ DMM อันนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับผม พอมีแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปใน DMM เนี่ย ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะครับมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับของเกมของเรานะครับ ไม่ว่าทุกคนเนี่ยจะเล่นมันในมือถือหรือในคอมนะครับ อย่างต่อไปนะครับอย่างที่สองที่เราเนี่ยจะต้องทำก็คือผูกบัญชีก่อนครับผม ผูกบัญชีของเรากับ DMM นะผมก็คือในอันเนี้ยนะครับ สมมุติว่าอันเนี้ยเป็น ไอ ดี หลักของผมแล้วกันนะครับ ในการที่เราจะผูกบัญชีก็กดที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้านซ้ายนะเห็นไหมครับ ก็คือตรง setting อันนี้ครับผมกดเข้าไปปุ๊บนะครับ พอมาถึงหน้านี้ปุ๊บนะครับคุณผู้ชมให้ดูสังเกตที่ตรงนี้ดูนะครับผมคำว่าผูกบัญชีนะครับ เห็นไหมครับ คนที่ยังไม่มีนะครับผมลองอัปเดตแอปพลิเคชันเกม Alchemy Star ดูก่อนรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เราออกเข้าใหม่นะครับ แล้วก็ลองกดกดไปหน้านู้นหน้านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่มีมันก็อาจจะมีขึ้นมาเองนะครับผม เพราะตอนแรกผมก็ไม่มีนะ แต่พออัปเดตปุ๊บมันก็มีเหมือนกันครับ พอมีแล้วปุ๊บนะครับ เราก็กดที่ผูกบัญชีอันนี้ครับปุ๊บนะครับผมกดผูกบัญชีปุ๊บนะครับ อ่า มันก็จะบอกว่าคุณสามารถผูกบัญชีกับ DMM ได้นะอะไรเงี้ยนะครับ พอมาถึงเนี้ยเราก็กดผูกบัญชีเลยครับ อันนี้เนี่ยพอดีว่าผมเนี่ย DMM ของผมเนี่ยมันผูก ไอ ดี หลักของผมไว้แล้วนะครับ ผมเลยไม่สามารถสาธิตได้ แต่ผมจะพยายามหารูปมาให้นะครับว่าตอนที่เราผูกเนี่ยมันให้ทำอะไรบ้างครับ พอผูกบัญชีไปปุ๊บเนี่ยไม่น่ายากนะครับ ก็คือมันจะให้เราเนี่ยใส่อีเมลแล้วก็ password ของบัญชี DMM ของเรานั่นเองนะครับ พอเราใส่ไปได้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันขึ้นว่าล้มเหลวนะครับผมไม่ต้องห่วงนะ กดเข้าไปครั้งหนึ่งอ่ะมันก็จะสามารถผูกบัญชีได้แล้วนั่นเองนะครับ ก็คือถือว่าผูกสำเร็จนะครับ อันนี้ก็คือตัว ไอ ดี ของเรานะครับ มันก็จะผูกกับโปรแกรม DMM แล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้คือเบื้องต้นนะ เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องต่อไปเลยนะครับผม ทีนี้เนี่ยพอเข้า DMM ได้แล้วนะครับ โหลดอะไรเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ Download DMM ไว้ด้านล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับ ดาวน์โหลดจากตรงนี้มันจะง่ายกว่านะครับ พอเราได้โปรแกรม DMM มาแล้วนะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมนะครับ เข้าลิงก์ด้านล่างที่ผมติ๊กไว้ให้เลยครับผม ในหัวข้อที่สามนะครับผม เข้าไปปุ๊บนะครับผม เราก็โหลด Alchemy Star จากเว็บนี้เนี่ยเข้า DMM ของเรานั่นเองนะครับ พอโหลดเสร็จเนี่ยมันจะมีตรงนี้อยู่นะครับผมด้านขวาล่างที่ทุกคนเห็นนะครับ มันจะมีหลอดโหลดอยู่ครับผม แบบกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพอโหลดเสร็จปุ๊บเราก็สามารถเข้าเกม Alchemy Star ได้นั่นเองครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม โอเคครับผมพอเข้าเกม Alchemy Star แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเขาก็จะเตือนเราก่อนว่าเกมนี้มันมีเสียงนะ ถ้ามันดังไปเราก็สามารถ ลดเสียงมันได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับคนที่เล่นครั้งแรกเนี่ยมันก็จะมี cutscene นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับผมอ่า cutscene ก็คืออันนี้นะครับ เราสามารถกดข้ามได้นะครับ กดข้ามมาปุ๊บนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นข้อความมาระยะหนึ่งนะครับผมสักพักหนึ่งนะครับ แล้วมันจะขึ้นคำนี้ขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับ อ่าแบบนี้นะคุณผู้ชม ซึ่งแบบนี้เนี่ยให้เรากด Sync Mobile นะครับ Sync Mobile Data นะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไปอ่ะตอนที่เราผูก ไอ ดี กับ DMM แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราผูกสำเร็จนะครับ แล้วเราลิงก์บัญชี DMM นั้นกับเกมนี้ในมือถือของเราหรือใน Emu เนี่ยครับ มันก็จะเป็น ไอ ดี นั้นเนี่ยใน DMM นั่นเองครับผม อันนี้ต้องขอเตือนไว้ก่อนว่า DMM นะครับ เมื่อเราผูกบัญชีไปแล้วนะครับ เราไม่สามารถเปลี่ยน ไอ ดี ได้เหมือนกับเราเล่นใน Emu หรือมือถือนะครับ เราล็อกเอาท์ออกได้อะไรงั้นนะเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าใครพลาดไปนะครับก็คือต้องสมัคร DMM ใหม่นะครับ แล้วเข้าบัญชีใหม่นั่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับ เพราะงั้นอย่าพลาดขั้นที่สองที่ผมบอกไปนั่นก็คือการผูกบัญชีของเรากับ DMM นะครับผมของ ไอ ดี เราเนี่ย เอ เอส เนี่ยกับบัญชี DMM นะครับผมอย่าพลาดนั้นเด็ดขาดนะครับ เมื่อมันขึ้นว่าให้เราเนี่ยซิงค์ข้อมูลอะไรแล้วนะครับ เมื่อเราเสร็จแล้วเนี่ยลิงก์ข้อมูลอะไรได้แล้วนะครับ เราก็จะสามารถเข้าไปเล่นเกม Alchemy Star บน พี ซี ได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับผมอ่าเหมือนผมนะครับอ่ามันก็จะเป็น ไอ ดี ของผมนะครับนี่ครับตามนี้เลยนะผมอ่ะการเล่นบน พี ซี ตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่ายากนะ แต่ว่าก็ง่ายเพียงนิดเดียวเลยนะครับ คือทำตามผมได้เลยนะคุณผู้ชมครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครงงในขั้นไหนนะครับ แบบว่าขั้นสองงงตรงนี้ขั้นสามงงนี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมผมจะได้ช่วยในเรื่องนั้นนะครับ และอย่างหนึ่งนะผมสำหรับคนที่เล่นบน iOS นะครับ ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะ ว่ามันสามารถทำได้ด้วยนะครับ คนที่เล่นใน iOS เนี่ยเราก็สามารถผูกบัญชีกับ DMM และมาเล่นในคอมได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะงั้นคนที่เล่นใน iOS นะครับ เราสามารถเล่นบนคอมได้อย่างอิสระได้นั่นเองครับ ใครเล่นบน iOS แล้วมีปัญหานะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับเล่นบนคอมใน DMM เนี่ย การเติมเงินต่างๆ เนี่ย มันก็ค่อนข้างจะโหดร้ายเหมือนกันนะ เพราะมันจะแพงนะครับ มันต้องใช้ DMM Point อันนี้นะครับในการเติม ซึ่งผมก็ลองไปดูมาแล้ว การเติมของมันนะครับโหค่อนข้างจะเอาเรื่องเหมือนกันนะ แพงกว่าราคาปกติเหมือนกันนะ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราสะดวกเติมในมือถือ หรือเติมใน Emu อยู่แล้วเนี่ยก็เติมในนั้นได้ หรือใครอยากจะใช้บริการร้าน Richman Shop เนี่ยก็เติมได้เหมือนกันนะครับผม เพราะงั้นก็ไปใช้บริการร้านเขากันได้นะครับ ส่วนเกม เอ เอส ที่เล่นบน DMM อันนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นการเล่นที่ลื่นไหลมากนะ ผมบอกเลยว่าโหโคตรดีครับ เราจะไม่ต้องห่วงอีกแล้วว่าเวลาเราเข้าโคลอสซัสนั้นนะครับ มันจะมีอาการกระตุกนะครับ เพราะว่าดูดิครับคุณผู้ชมครับ พอเราเข้าโคลอสซัสแล้ว ความรื่นปรื๊ดนี้มันคืออะไรครับผม เราคุยกับตัวละครที่เรารักนะครับ แบบรื่นปื๊ด คือถ้าเล่นบน Emu เนี่ยแล้วเข้าโคลอสซัสเนี่ยค่อนข้างที่จะแหลกเลยใช่ไหมคนที่เล่นบน Emu ก็น่าจะนึกได้นึกออกนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แต่พอมาเล่นในอันนี้ครับผม DMM อันนี้นะครับ โอ้โหลื่นปรื๊ดบอกเลยว่า โคตรแหลมนะครับแหลมเป็ดมากๆนะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับ และ gameplay ต่างๆ อะไรต่างๆ เนี่ย มันก็ลื่นปื๊ดเหมือนกันนะโอ้โหสิบ frame rate นิ่งๆ ชิวๆเลยนะครับโอ้คนที่แบบว่าบ้าคลั่ง frame rate นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ให้ลองโหลด DMM มาเล่นนะครับ ลองโหลดมาเล่นบน DMM นะครับผมสำหรับเกม Alchemy Star นะครับ แนะนำจัดๆเลยนะครับ ดูตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผมไม่น่าจะยากอะไรนะครับ แต่ว่าคนที่แบบเอ้ย เห็นมันเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอย่าไปกลัวนะครับ แค่ทำตามผมก็พอครับผมทำตามในคลิปเนี่ยก็สบายๆแล้วครับอ่าประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปแนะนำการเล่น Alchemy Star บน พี ซี อันนี้นะครับผมอ่าเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่แบบเอ้ยไม่อยากเล่นบน Emu หรืออะไรอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเล่นบน พี ซี ได้โดยตรงนะครับผมทำตามคลิปผมได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะงั้นผมก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรนะผมก็คอมเมนต์บอกผมมาได้ใต้คลิปเลยนะครับ มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าเกิดผมช่วยได้ผมก็จะช่วยนะครับ ผมก็จะเม้นตอบให้นะครับ ถ้าผมช่วยไม่ได้ก็เดี๋ยวอาจจะไปถามผู้รู้นะครับว่ามันแก้ยังไงนะ เพราะงั้นก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วย และหากใครนะครับกำลังหาร้านเติมเพชรเกม Alchemy Star อยู่ ผมแนะนำร้าน Richman Shop เลยครับ คนที่สนใจเติมเกมและอยากสนับสนุนช่องผมไปด้วย ช่วยแอดไลน์ Richman Shop ใต้ description ด้วยนะครับ และลองใช้บริการร้านเขากันด้วยนะ ร้านเนี่ยเติมเงินในเกมปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ส่วนใครดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ให้ผมคนละครั้งและกดแชร์ดูกับเพื่อนด้วย และใครอยากติดตามผมเพิ่มเติมก็มาติดตามกันได้ที่แฟนเพจ Facebook เปียโรยี่สามเลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ